ใครที่มีตัวไหนนะครับซ้ำรีบมาบอกเม้นบอกด้านล่างเลยเพื่อจะได้แลกกันสวัสดีครับผมนิกและนี่คือ Nick Grow Up คลิปนี้ครับน่าสนใจมากๆเลยใครที่เป็นแฟนๆโปเกมอนแล้วก็กำลังสะสมเหรียญฟิชโชอยู่นะครับวันนี้พี่นิกเอาทั้ง 120 แบบมาให้ดูกันนะครับเชื่อว่าหลายคนจะต้องอยากรู้แน่เลยว่าทั้ง 120 แบบนะครับที่เราเห็นกันมีด้านหลังซองเขาจะมีบอกไว้เลยว่าเหรียญโปเกมอนมีให้สะสมถึง 120 แบบ แต่เอ๊ะหน้าซองหรือว่าหลังซองมันไม่ได้บอกไว้ใช่ไหมครับว่าทั้ง 120 แบบมีตัวอะไรบ้างวันนี้มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่อยู่ในนี้แล้ว สุดยอด นี่ครับบนโต๊ะนี้คือทั้งหมด 120 เหรียญแล้วก็ 120 แบบที่เป็นเหรียญทองล้วนๆเลย ถ้าอยากรู้นะครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างอยู่ในเจนไหนบ้างพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เป็นไงบ้างครับบอกเลยว่าทั้ง 120 แบบนี้น่าสนใจมากๆเลยมีโปเกมอนคละกันหลายๆเจนอย่างเจนที่ 1 เนี่ยอย่างลิซาดอนใช่ไหมครับพอมาถึงเป็นเจน 6 ที่เป็น XYZ เนี่ยเขาก็จะมีร่างเมกาในบรรดาทั้ง 120 เหรียญเนี่ยมีร่างเมกาอยู่เยอะมากๆเลยนะครับรวมไปถึงโปเกมอนในตำนานด้วยนะครับที่หลายคนชอบกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น อีเวนทัลนะครับเซเนอัสมิวทูอย่างนี้ก็มีร่างเมกาแล้วก็เจน 2 อย่าง ที่เป็นเดนริวที่เป็นแกะแปลงร่างนะครับร่าง 3 ที่เป็นเดนริวก็มีร่างเมกาด้วยใช่ไหมฮะน่าสนใจมากๆเลยเอาเป็นว่าใครนะครับที่อยากตามหานะครับบอกเลยว่ามีครบทั้ง 120 แบบจริงๆ ก็ตามหาได้เลยในซองของฟิชโชนะครับก็ราคาห่อละ10 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Nick Grow Up ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วขอเอาไปหาอะไรใส่สะสมให้มันสวยๆหน่อยดีกว่า ใครที่มีตัวไหนนะครับซ้ำรีบมาบอกเม้นบอกด้านล่างเลยเพื่อจะได้แลกกันไปแล้ววันนี้ ชอบมากเลย